สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัทเซเว่น ยูทิลิตี้ แอนด์ พาวเวอร์ จำกัดมหาชน เป็นกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจหลักทั้งหมด ห้า ธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มธุรกิจสถานีบริการแก๊สและน้ำมัน สอง กลุ่มธุรกิจการสื่อสารโทรคมนาคม และ Internet of Things สาม กลุ่มธุรกิจพลังงานทดแทน สี่ กลุ่มธุรกิจสาธารณูปโภคและ ห้า กลุ่มธุรกิจกำจัดกากอุตสาหกรรม ซึ่งบริษัทนี้เป็นผู้ถือครองหุ้น 7UP ดังนั้นหุ้นตัวนี้น่าสนใจมากในแง่ของการลงทุน โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารเซเว่น ยูทิลิตี้ แอนด์ พาวเวอร์ 7UP เปิดเผยว่า บริษัทเตรียมที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่สองธุรกิจคือธุรกิจความสวยความงามและสุขภาพ โดยเป็นการร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจการอยู่แล้ว และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมามียอดขายราว ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทต่อเดือน ธุรกิจเกมโดยมีการร่วมมือกับผู้พัฒนาเกมที่เป็นสตาร์ทอัพในประเทศไทย และถือเป็นผู้พัฒนารายแรกรายเดียวของโลกในการพัฒนาเกมรูปแบบดังกล่าว ทั้งนี้คาดว่าสองธุรกิจใหม่จะเห็นความชัดเจนในสัปดาห์นี้ เบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบลงทุนรวมราว สามสิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็นธุรกิจเกม สิบห้า ล้านบาท และธุรกิจความสวยความงามและสุขภาพ ยี่สิบ ล้านบาท สำหรับการขยายธุรกิจเกี่ยวกับระบบระบายความร้อน Cooling Tower ในภาคอุตสาหกรรมที่ล่าสุดคณะกรรมการบริษัทได้อนุมัติให้บริษัท เฟอร์เรมอร์ เอนเนอร์ยี่ จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทเข้าลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Energy Revolution จำกัด ปัจจุบันได้มีการเจรจากับลูกค้าแล้วหลายราย คาดว่าในช่วงปลายปีนี้จะมีเงินในมือราว สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท และจะรับรู้รายได้ในปีนี้บางส่วน ส่วนที่เหลือจะรับรู้รายได้ในปีถัดไป ภาพรวมผลประกอบการในปีนี้บริษัทตั้งเป้ารายได้ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิแน่นอนหลังจากช่วงครึ่งปีแรกบริษัทมีรายได้ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสามศูนย์ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ ยี่สิบหกจุดสองห้า ล้านบาท โดยเป็นผลมาจากการดำเนินการตามแผนปรับโครงสร้างของบริษัท โดยในปีนี้สัดส่วนรายได้หลักยังมาจากบริษัทสตาร์แก๊สจำกัด ที่ประกอบธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน หก สาขาก๊าซ แอล พี จี สามสิบ สาขาและก๊าซ เอ็น จี วี สอง สาขา ส่วนที่เหลือมาจากธุรกิจรับกำจัดกากขยะอุตสาหกรรมในรูปแบบการฝังกลบอยู่แล้ว มีรถบรรทุกที่วิ่งรับกากขยะอุตสาหกรรมจากโรงงานต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น สามสิบสี่ คัน และธุรกิจปรับปรุงคุณภาพน้ำเพื่อการเลี้ยงกุ้งผ่านบริษัท แซมวอเตอร์ซัพพลาย ซึ่งได้เริ่มให้บริการในไทยไปแล้วในฟาร์มกุ้งของ ซี พี เอฟ โดยเฟสแรกส่งน้ำ ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันไปแล้ว และเตรียมส่งมอบในเฟสที่สอง หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันในช่วงเดือน กันยายนปี หกสอง มีแผนขยายกำลังการบำบัดน้ำดังกล่าวเพิ่มขึ้นในปี หกสาม นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดหาติดตั้งเสาและพาดสายไฟเบอร์ออปติกในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างเฟสแรก ติดตั้งเสา หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร และจะเริ่มเฟสสองที่ สองร้อย กิโลเมตร ในช่วงปลายปี หกสอง การลงทุนในธุรกิจใหม่ๆจะเริ่มเห็นผลในปี หกสี่ เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนส่งทางเรือ ธุรกิจเตาเผาขยะอุตสาหกรรม และโรงไฟฟ้าชีวมวล แต่ในปีนี้การเติบโตหลักจะมาจากสถานีบริการน้ำมัน และก๊าซ ซึ่งเราจะเน้นการลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโต และมีผลกำไรที่ดีเป็นหลัก และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ